ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้า by น้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 1 ทุ่มกับ 23 นาทีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์นะครับ ตึกถล่มนะครับสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ก็ อาคารสูงนะครับ 30 ชั้นนะครับ ก็ถล่มลงมานะ ยังไงก็ ภาวนาขอให้ มีผู้ ปลอดภัยให้ได้มากที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่า มันจะดูแล้วเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้าง สะเทือนขวัญเลยอะนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ ทุกฝ่ายนะครับ ก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุด ก็ว่าได้นะครับ ที่ว่า ส่งผลต่อเมืองหลวงของประเทศเรานะครับ ยังไงก็ ขอให้ทุกท่าน เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วย สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้เนี่ย ฟุตบอลลีกกลับมาเตะแล้วนะครับ ก็คู่ที่เลือกมาเนี่ย เป็น ฝรั่งเศสลีก1นะครับลีกวันนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ เตะตี 2:45 เป็นการพบกันของสตาร์บูกเปิดบ้านรับการมาเยือนของลียงนะครับ คู่นี้ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่มองไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า มันค่อนข้างเป็น บอลกระแสแรงนะครับลียงเป็นบอลกระแสแรงดูจาก เปอร์เซ็นต์นักลงทุนตอนนี้ 79% นะครับ แล้วก็สตาร์บูกเนี่ย 21% นะครับ ราคาเนี่ยเหม่อๆเลยนะเพื่อนๆ <laughs> นะ แต่รูปการที่มันดูไม่ค่อยดี เพราะว่า ตอนราคาเปิดเนี่ยเขาให้ลียงนะครับลียงเนี่ย เปิดต่อมาที่ป-10นะครับ แต่ณ ปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่-10เฉยๆแล้วนะ ประมาณ-10ต่อขาวเนี่ยนะไม่ต่อลูกแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากในชุดของ fixed odds นะครับ ถ้าดูในชุดของ fixed odds เนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็ สูสีนะ ราคาเปิดตอนแรกเนี่ยเหมือน มันก็ไม่ได้ขี่มากสำหรับโอลิมปิกลียงนะครับ แต่พอราคามันไหลลงมาขนาดนี้นะครับ มันไหลลงมาขนาดนี้ ผมมองว่า fixed odds ของ สตาร์บูกรวมถึง handicap ที่ไหลลงเนี่ย สตาร์บุกดูน่ากลัวนะครับ แล้วก็ด้วยฟอร์มของสตาร์บุกเองนะครับ ถ้าเราไปดูที่ตารางการแข่งขันเนี่ยจะเห็นว่า ลียงกับสตาร์บุกเนี่ยไม่ได้หนีห่างกันเลยนะครับ ลียงเนี่ยอยู่อันดับ 5 มี 45 แต้มครับ ในขณะที่สตาร์บุกอยู่อันดับ 7 มี 43 แต้มนะครับ โอกาสในการไปยุโรป โอกาสในการไปถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังเปิดกว้างสำหรับทั้งคู่นะครับ ยังเปิดกว้างสำหรับทั้งคู่ เพราะว่านัดแข่งขันยังพอเหลือนะครับ มันเตะ 34 เหลืออีก 9 นัดนะครับ เหลืออีก 9 นัดก็สตาร์บุก กับลียงต้องบอกว่าฟอร์ม 5 เกมโดยรวมล่าสุดค่อนข้างสูสีกันมากนะครับ เพราะต่างฝ่ายต่างเอาชนะไปได้ 4 เกมนะครับสตาร์บุกดูจะเหนือกว่านิดนึงก็เพราะว่า 5 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 ส่วนลียงชนะ 4 แพ้ 1 นะครับ แต่ก็ต้องถือว่าก้อมแก้มนะถือว่าฟอร์มเนี่ย เด็ดขาดพอกันนะครับ ทีนี้ถ้าไปพิจารณากับเกมในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าสตาร์บุกเป็น 1 ใน 2 ทีมอะที่ฟอร์มในบ้านเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับ ค่อนข้างเหนียวแน่น นอกจากปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วเรายกไปเนี่ยก็มีนีสกับสตาร์บุกเนี่ยนะครับที่แพ้เพียงเกมเดียวจากการลงเฝ้าบ้านนะครับ เพราะงั้นเนี่ยใน 5 เกมเหย้าล่าสุดนะครับของสตาร์บุกเนี่ย ก็ชนะไปได้ถึง 4 แล้วก็เสมอ 1 นะครับ ฟอร์มต้องบอกว่า เด็ดขาดมากนะครับ เด็ดขาดมาก ในขณะที่ทีมเยือนอย่างโอลิมปิกลียงเนี่ย เกมเยือนก็ไม่ได้แย่ครับ มาเป็นอันดับ 4 นะครับ แล้วก็สามารถคว้าชัยชนะติดกันได้ 2 เกมล่าสุดด้วยนะครับ บอลมันสูสีนะเพื่อนๆ แต่ผมมองว่า ราคาของลียงวันนี้มันไม่ค่อยดี <laughs> ใช่ไหมเราก็เห็นครับตัวเลขมันบ่งบอกว่ามันไม่ค่อยดีครับสำหรับลียงนะ สถิติการเจอกันเนี่ย ลียงเนี่ยค่อนข้าง มีสถิติที่ ขาดกว่านะครับ เพราะว่าเจอกันที่บ้านสตาร์บุก 12 เกมเนี่ย เป็นทางฝั่งลียงเนี่ยบุกมาเอาชนะได้ถึง 8 เกมนะครับ แล้วก็เสมอ 2 แพ้แค่ 2อ่ะ เพราะงั้นกับราคาวันนี้ผมมองว่า ลียงมันไม่โอเคอ่ะ ลียงมันไม่โอเคอ่ะ แล้วด้วยมันเป็นบอลกระแสแรงเป็นบอลคืนวันศุกร์ด้วยนะครับ ผมมองว่าสตาร์บุกวันนี้มีโอกาสยันอยู่นะ มีโอกาสยันอยู่ แล้วก็ถ้าดูกับเกมในบ้านของสตาร์บุกซึ่งแพ้เพียงแค่เกมเดียวเนี่ย เกมรุกของพวกเขาในบ้านเนี่ยต้องถือได้ว่าค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างใช้ได้เลย 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 เกมในบ้านเนี่ย พวกเขาไม่ยิงประตูแค่ 2 เกมนะครับ แล้วไอ้ 2 เกมนั้นน่ะ คู่แข่งก็ยิงพวกเขาไม่ได้ด้วยนะครับ ยิงพวกเขาไม่ได้ด้วยนะ ดูแล้ววันนี้สูสีนะ แต่ว่าผมชอบเจ้าบ้านสตาร์บูก โอลิมปิกลียงก็เป็นทีมเยือนที่ยิงประตูได้สม่ำเสมอนะครับ หลังจาก 2 เกมเยือน ช่วงแรกนะที่ยิงไม่ได้หลังจากนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอีก 11 เกมเนี่ยลียงยิงนอกบ้านได้ทั้ง 11 เกมเลยนะครับ <laughs> ต่างฝ่ายต่างมีดีอ่ะนะครับ ต่างฝ่ายต่างมีดีอ่ะแต่ว่า ผมมองว่าด้วยมันเป็นบอลกระแสแรงนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย ชื่อเสียงเรียงนามนะครับ ความสำเร็จของลียงมันมากกว่านะ ยังไงวันนี้จะมาต่อแค่-10มันก็ดูขี้เหร่ไปนะครับ มันก็ดูขี้เหร่ไป ราคาแบบนี้โอ้โหแล้วใครจะไม่อยู่ลียงเห็นไหม กระแสมันก็เทมาลียง 79 อ่ะ เพราะงั้นคู่นี้นะ คู่นี้ผมขอสวนกระแส ผมขอลองสตาร์บุกนะครับ ที่ เสมอได้เต็มกับปอได้ 7-3 นะครับ เสมอได้เต็มกับปอได้ 7-3 นะ คู่นี้ขอ อยู่เจ้าบ้านสตาร์บุกนะครับ เรียกว่าสตาร์เลยแล้วกันเป็นซูเปอร์สตาร์ไหมวันนี้เดี๋ยวดูกันนะครับ ตี 2:45 นะครับ ก็ประมาณนี้ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์ให้กันด้วยเนาะส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันผ่านการสมัครสมาชิกนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDETNAMOO นะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ฟอร์มช่วงนี้ก็เรียกว่าดิ่งเหวพอสมควร <laughs> แต่ก็ว่าไปตามฟอร์มตามเนื้อผ้านะ ท่านไหนที่เห็นเหมือนเห็นต่างก็ว่ากันไปนะครับ ใจท่านใหญ่กว่าเสมออยู่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านครับ